สวัสดีค่ะทุกคนคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ได้เจอกันในวันนี้เนี่ยตอนนี้เป็นเวลาตีสี่แล้วนะคะ วันนี้นะคะนุกจะพาทุกคนไปแต่งหน้าเอาไว้ไปดูคอนโอปป้าของเรากันค่ะ แน่นอนว่าสายเกาหลีอย่างเรานะคะ เรื่องเปย์เป็นเรื่องสำคัญเราก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยแต่งหน้าเอาไว้ไปดูคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตโอปป้าคอนเสิร์ตออนนี่คอนเสิร์ตแบบ วงไหนๆนะคะลุคนี้รับรองว่าเกิดแน่นอนนะคะ <laughs> เกิดอะไรก็ไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นโอป้าโปรดมองฉันนะคะ ก็โอป้านะวันเฮไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คือนุกเนี่ยอยากจะให้น้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยมีความสวยแล้วก็แบบมีความเด่นสะดุดตานะคะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะบำรุงผิวหน้ากันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าวันแบบนี้เนี่ยเราต้องเจออากาศร้อนๆนะคะแล้วก็แบบอาจจะทำให้เครื่องสำอางเราติดไม่ทนถ้าเราบำรุงหน้าไม่ดีนะนุกก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ อันนี้คือนามิแอมเฟรชเชจูวิตามินซี Brightening Gel นะคะ เป็นเจลวิตามินซีทำให้หน้าของเราแบบกระจ่างใสขึ้นจุดด่างดำลดเลือนลงนะแล้วเขาแบบไม่มีพาราเบนนะคะแล้วก็แบบไม่มีแอลกอฮอล์อย่างนี้มันก็จะทำให้หน้าของเราดูเรียบเนียนขึ้นด้วยแล้วก็แบบกระจ่างใสขึ้นนะ มีกลูตาไทโอนวิตามินซีวิตามิน บี สาม อะไรเงี้ยทาให้ทั่วหน้า หรือว่าถ้าใครแบบจะเอาไปทำอย่างอื่น เช่นเอาไปพอกหน้า ทาขาหนีพอกตาอะไรเงี้ยมันก็สามารถนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมมันค่อนข้างแบบดีพอสมควรเลย ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบกรีดโอป้าของเราดึกๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้ใต้ตาของเรากระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ก็ทาลงไปที่ใต้ตานะ มันก็จะช่วย มันก็จะหอมๆนิดนึงนะ เนื่องจากว่านุกคิดว่าเออเครื่องสำอางในเซเว่นเนี่ยมันก็โอเค แต่ว่าแบบบางอย่างมันอาจจะแบบไม่ complete เท่าไหร่นะคะ นุกก็เลยจะรวบรวมเครื่องสำอางราคาถูกที่ไม่ได้หมายความว่ามีในเซเว่นอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยหาซื้อได้ในเซเว่นนะ มีขายของนามิ ไม่แพงนะ สี่สิบเก้า บาทเองมั้งนะ แล้วก็เราจะใช้เครื่องสำอางในวันนี้ก็คือใช้ของถูกๆ แล้วก็แบบแต่งตามได้ง่ายๆ ดูใสๆ สวยๆ เกาหลีเกาหลีนั่นเองนะ ต่อมานะคะ นุกจะลงรองพื้นรองพื้นที่เราเลือกใช้วันนี้เนี่ยก็เป็นแบบซองนะคะ จะใช้ตัวนี้ อันนี้นะคะคือนามิ ซี ซี Lady Cushion นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ผิว dewy แบบสาวเกาหลีนะคะ มันจะช่วยปรับหน้าของเราให้เรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็มันเป็นเป็นผิวแบบที่ยังปกปิดอยู่แต่ว่าแบบอยู่ในขั้นที่แบบ dewy ดูผิวสุขภาพดี อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบดูหนาหรือว่าโป๊ะนะ ก็เราจะทาไปนุกบีบออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นุกจะทาครึ่งหน้าก่อน warm มันบนมือก่อนนะคะ แล้วก็ แต้ม แล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วมือเกลี่ยก็ได้ หรือว่าถ้าแบบใครไม่ถนัดอะไรเงี้ยก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยได้ แบบนี้ มีเรื่องจะบอก เมื่อกี้ม้วนผมหน้ามา แล้วแบบที่ม้วนผมร้อนมาก ฮัลโหลโดนหน้าแสบมากตอนนี้ยังนั่งแสบอยู่เลย เดี๋ยวต้องเอาอีเจลส้มเมื่อกี้แปะเข้าไป จะได้รู้สึกดีขึ้น แสบหน้ามาก ตรงไหนที่แบบเราอยากได้การปกปิดเนี่ยเราก็ใช้แบบการลงทับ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 ไป คือตัวนี้เนี่ยมันจะให้ความเป็นผิวนะคะ แล้วก็ดูแบบผิวสุขภาพดีดู dewy ดู glow ขึ้นมานั่นเองนะ คืออย่างนุกเนี่ยอาจจะแบบเคยใช้เจ้าตัวซองสีดำให้ทุกคนดูแบบค่อนข้างบ่อย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจะปกปิดแบบดีเลิศนะ แต่ว่าอย่างวันเนี้ยนุกไม่ได้มีอะไรให้ปกปิดมากนะคะ เราก็ต้องการความแบบใสๆของผิวอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออไม่ต้องแบบขนาดนั้นก็ได้ ก็เลยใช้อันนี้แทนเนาะ แสบหน้าผากจังเลย แล้วก็ตรงช่วงใต้ตานะคะ ที่เรามีเนี่ยก็ใช้อันเดิมเนี่ยค่อยๆกดลงไปใช้มุมฟองน้ำหรือว่านิ้วมือเนี่ยค่อยๆแถบมันลงไปนะ ลงค่อยๆลงเบาๆ มันจะได้แบบไม่เป็นคราบ ทีนี้เราก็ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์แล้วเพราะว่าแบบเรามีอะไรที่แบบปกปิดได้ดีเหมือนกัน โดยเจ้าตัว ซี ซี ตัวนี้นะคะเขาสามารถแบบกันน้ำกันเหงื่อได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไปคอนเสิร์ตเนี่ยต้องเจอเหงื่อหรือว่าแบบแดดร้อนๆต้องไปยืนเบียดเนี่ยรับรองว่ามันจะยังติดทนอยู่บนหน้าเรานะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็กันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ แล้วก็แบบ ยู วี บี ด้วยนะ เพราะฉะนั้นคือมันเลิศนั่นเองนะ หลังจากที่เราทาเจ้าตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนุกก็จะลงแป้งต่อนะคะ ก็ปัดแป้งให้ทั่วหน้าเลยเป็นการแบบเซตหน้าของเราให้แบบอยู่ไปในอีกระดับหนึ่งนะ แต่ว่านุกก็ใช้แปรงในการลงเพราะว่าเราไม่อยากให้มันแบบว่าดูแบบหนาเทอะทะปัดแก้มก่อนเลยนะ เป็นคนที่ไม่ชอบให้หน้าแบบมันซีดนะคะ อ๋อลืมบอกว่าไอตัวนามิซีซีเมื่อกี้เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ในเซเว่นเหมือนกันนะคะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นมาแล้ว คือมันเป็นแบบ favorite ของนุกมาหลายรอบแล้วนะคะ แล้วมันก็จะยังคงเป็นต่อไปนั่นเองนะ เราข้ามมาถึง blush on บ้างนะคะ คือจริงๆแล้ว blush on ในเซเว่นเนี่ยมันก็มีเยอะแยะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะ แต่ว่านุกก็เพิ่งได้ตัวนี้มา ก็เลยขอใช้ตัวนี้ละกันเพราะมันถูกเหมือนกันนะคะ อันนี้คือ Mistine All Season Blush On นะคะ ก็เป็น blush on สีแบบน่ากลัวสีแดงๆแบบนี้นะคะ ก็เรามาลองใช้ดู หนูก็ไม่เคยเหมือนกัน โอ้ยมันจะแบบมันจะเข้มมากนะ ค่อยๆลง แล้วก็ลงค่ะ หนูจะลงช่วงกลมๆให้มันดูแบบน่ารัก ลงให้มันเบาๆมือนะคะ <gasps> แล้วก็ขอใช้แปรงสะอาดๆเกลี่ยนิดนึง เพราะว่ามันน่าจะลงทั้งอย่างนั้นไม่เหมาะไม่ไม่งามเนาะ เยอะไป นี่เห็นปะนี่ก็เกลี่ยแล้ว ค่อยๆเกลี่ยมา เวลาปัดแก้มก็ยิ้มแบบคนมีความสุขอะค่ะ ยิ้มเหมือนคนที่โดนด่ามาเจ็ดชั่วโคตร เขียนคิ้วกันบ้างดีกว่านะคะ คิ้ววันนี้นุกก็ใช้ของในเซเว่นก็คือ Auto Eyebrow Pencil แต่ว่าตัวนี้มันจะสีค่อนข้างเข้มนิดนึง ถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆที่แบบผมอ่อนๆ เอ้ย ผมเข้มๆ น่าจะชอบ แน่นอนว่าเราไปหาโอปป้าเนาะ จัดคิ้วตรงๆมาก่อนเลย ถือเป็นฤกษ์งามยามดี โอ้ยทุกคน ตอนนี้ที่นั่งแต่งหน้าอยู่คือแบบ คือตีสี่ ไม่นอนหรอคะ ไม่นอนจ้า ฮัลโหล ความติดเกมนี้ไม่เป็นอันกินอันนอนนะจ๊ะ ฮัลโหล แล้วเราก็ใช้ที่ปัดอีกด้านหนึ่งปัดนะคะ ทุกคนแบบโนโซแซดมากตอนนี้แบบ อยู่คนเดียวค่ะ นุกเลิกกับแฟน นุกโสดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีพี่ชายหรือเพื่อนชายที่แบบ ดูเป็นคนดีอ่ะ ก็แนะนำได้ นี่เราเขียนคิ้วแล้วนะคะ ก็นุกจะไม่ปัดคิ้วแล้วกันให้มันเข้ากับสีผมของนุกตอนนี้นะ เราจะมาพูดถึงการแต่งตากันบ้างดีกว่านะคะ คือนุกพยายามหา palette ในแบบเซเว่นนุกก็ไม่ complete กับมันอะก็เลยได้สีนี้มาในราคาร้อยกว่าบาทนะคะ ไม่แพงมากคือไปหาซื้อได้ตามร้านเครื่องสำอางนะ ก็ใช้อันนี้ละกันวันนี้นะคะ ก็มันก็ดีอะข้างในมันก็แบบดูเยอะแยะดีนะ ซูมซูมแต่งตากัน ตาที่เราแต่งวันนี้นะคะ ก็คือจะเน้นเป็นโทนสีน้ำตาลธรรมชาติอ่อนๆ ไม่ดูแบบเข้มมาก แล้วก็ดูไม่ไม่ดูแรงมาก ให้มันดูแบบเป็นเด็กๆใสๆมีถุงใต้ตาแบ๊วๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ขั้นตอนแรกนะคะคือขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือการลงสีชมพูอ่อนๆนะคะ ลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลย ขั้นตอนนี้ยากมากที่สุดละ เกลี่ยให้มันแบบฟูๆ ที่เลือกใช้สีชมพูเนี่ยเพราะว่ามันน่าเข้าได้กับทุกสีผิวนะคะ แล้วมันก็เป็นแบบพีชอ่อนๆที่แบบกำลังน่ารักดีเนาะ ลงมาให้ทั่วข้างล่างด้วยค่ะ ถ้าใจรัก เปลี่ยนแปลงค่ะนะ แล้วเราก็เอาสีน้ำตาลนะคะ ที่แบบอมส้มนิดนึงนะ มาทาลงไป ช่วงหางตาใช้แปรงแบบพุ่มๆเนาะค่อยๆระบาย ระบายไปถึงถึงแบบชั้นพับตาอย่างเงี้ย เห็นปะ แล้วก็ลงมาข้างล่างด้วย จะได้ไม่น้อยใจกันเนาะ เกลี่ยมันขึ้นมาให้มันฟุ้งๆค่ะ มันจะได้แบบดูมือโปรขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ เห็นไหม แน่นอนว่าคนสวยอย่างเรานะคะ ใช้สีขาวแบบมีประกายเบาๆนะคะมาแล้วก็เอามาไฮไลท์ช่วงหัวตานิดนึง ตรงนี้ เห็นไหม ผมไม่เห็นเลยค่ะ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ร้ายอะพวกเธอมันร้ายฉันรู้ เออ พูดถึงแล้วเราก็แบบมี subscribe ถึง สองแสนแล้วอยากให้แบบแจกอะไรไหม ไม่หรอกเนาะทุกคนดูแบบรักกันที่หัวใจไม่ได้รักกันที่สิ่งของอะไรเงี้ย มาแล้วเราก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ มี shimmer หน่อย อันนี้เนี่ยจะอมม่วงๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะเอามาแบบผสมกับสีนี้สีน้ำตาล มี shimmer เหมือนกัน แล้วก็แบบเคาะเคาะนิดนึงนะคะ แล้วก็ มาวาด liner วาดให้ตามันดูตกๆ ให้มันดูเศร้า ให้มันดูแบบ <gasps> ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ลากข้างล่างด้วยนิดนึงนะ ให้มันแบบเข้มๆตรงช่วงที่แบบเป็นโคนขนตา มันจะได้แบบตาดูยาวขึ้นแบบนี้ อย่าแต่งให้มันยากค่ะลูกแม่ เน้นเอาสีชมพูเมื่อกี้มาอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็แบบลงที่หัวหัวตา มันจะได้ blend กันแบบ ดู smooth เห็นไหม เราอยากจัด fan meeting อะเราแบบอยากให้ผู้โชคดีของเราสองแสนคนมา enjoy life กัน ก็เขียนอายไลเนอร์นะคะ นุกก็ใช้อันนี้มีขายในเซเว่นนะ ใช้ดีมาก ก็กรีดเลย กรีดก่อนที่เราจะจะปัด ขนตา เรื่องอายไลเนอร์นี่ก็ไม่ต้องเถียงกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบไหนก็ จัดไปตามที่ใจอยากอะไม่ต้องทะเลาะกัน โอเคปะแต่ว่ากรีดให้มันแบบชิดโคนขนตาขึ้นมานิดนึงอย่างนี้ ดูตาตกๆ ดูเศร้า ดู sad แล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะ มาสคาร่าที่ใช้วันนี้ก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็มันแผ่ดี มันแบบมันฟูขยาย ทำให้ขนตายาวเหมือนขนตาปลอม นุกว่าคงไม่มีใครอยากจะแบบติดขนตาปลอมไปคอนเสิร์ตหรอก เพราะว่านุกรู้ moment ที่ทำโปรเจกต์แล้วมันซึ้งจนน้ำตาไหล คือพังขนตาหลุด ฮัลโหล โอป้า มองเรา มองเราขนตาหลุด ช่วงนี้แบบมีผู้ชายไหนมาไทยมั้งเขาไม่มีแบบโอป้ามา เขามีแต่แบบคุณแม่แทยอนของเรา คุณแม่อ้ำ แทยอนหน้าเหมือนอ้ำมาก ฮัลโหล อยากรู้เลยอะ อยากรู้ว่าอะไรรู้ปะอยากรู้ว่าแทยอนไปทำปากที่ไหนมา <laughs> อยากไปทำปากบ้าง ใครมีข้อมูล ตกลงคุณแม่ทำไหม ใครบอกว่าทำวันนั้น นี่ เราก็ได้ตาแล้วข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งอีกข้างหนึ่งมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเมาเรื่องคุณแม่ต่อ โอเค หลังจากแต่งเสร็จขอกลับมาเมาเรื่องคุณแม่แทยอนต่อนะคะ ซึ่งเราชอบปากของคุณแม่แทยอนตอนนี้มาก เราก็เลยอยากรู้ว่าคุณคุณแม่ทำปากที่ไหน ถ้าใครมีข้อมูลก็แบ่งปันนะคะ เราจะไฮไลท์นิดนึงนะคะ ในลุควันนี้เพื่อความเกาหลีนะคะ ก็ใช้ไฮไลท์ที่มันมีอยู่หรือว่าใครไม่มีก็ใช้แบบอายแชโดว์สีขาวมุกๆนะ เบาๆ ให้มันหน้ามันดูแบบ glow glow ขึ้นนิดนึงช่วงตรงนี้นะคะ แล้วก็ หน้าผากหน้าผาก เนื่องจากเราแบบดูผิวดีจากผิวเลยแล้ว เราก็ไม่ต้องไฮไลท์เยอะนะคะ มุมปากด้วยนิดนึง สำหรับผู้ใดที่ไม่มีดั้งนะคะ เราก็แนะนำให้ไฮไลท์ดั้งไปเลยจ้า เพื่อความ สนิทสนมกลมกลืนกันของหน้านะคะ น่าจะได้รู้ว่าเออเรามีแบบมีจมูกนะเธออะไรอย่างงี้ อย่าปล่อยดั้งไว้ลำพัง ดั้งจะเหงาและโดดเดี่ยว พูดไปเรื่อยอะรำคาญเนี่ยตอนรำคาญตัวเองตอนเนี้ย พูดเก่ง เห็นไหมนอกจากว่านุกแบบอยากได้ข้างใต้ปากนิดหนึ่งให้มันดูแบบ มีมีแบบมีเงานิดนึงก็ใช้สีที่ไลท์จมูกเมื่อกี้ ไฮไลท์ใต้ปากนิดนึง อันนี้นะคะก็คือลิปของเราในวันนี้ได้มาจากนั่นแหละเซเว่นสีมันก็จะเป็นแบบนี้เข้ากับปากของเราแล้วก็เฮ้ยเข้ากับแก้มของเรา เออ ก็เมมจ้า สีน่ารักจัง เท่านี้นะคะเราก็ได้หน้าวันนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่แบบยังมีงบประมาณอยู่นะคะเรารู้สึกว่าแบบอยากได้ความแบบวิ้งวังกริ้งกลังอะไรเงี้ยก็แนะนำแบบแนะนำแบบพวก glitter แบบนี้นะคะ อันนี้ที่ถืออยู่เป็นของ อี ทู ดี แต่ว่าแบบ ถ้าใส่ไปมันก็จะน่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นใครมีก็ได้ไม่มีก็แบบไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดว่ามีก็ใส่ไปช่วงกลางตาข้างล่างอย่างนี้ เฮ้อคุณแม่ทยอนเข้าสิงเลยพอแบบใส่เข้าไปแล้ว ทุกอย่างดูแบบดูน่ารักขึ้น อะไรอย่างนี้ อันนี้เยอะไปละ เยอะไปละ ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพราะว่าเราเนี่ยใช้เครื่องสำอางราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ง่าย บางชิ้นเนี่ยก็หาซื้อได้ในเซเว่นบางอันก็แบบถูกมากจนตะลึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยผิวที่ดีนะคะ เริ่มต้นจากการบำรุงผิวเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะใช้ตัวไหนก็สามารถไปหาซื้อตัวที่เราแนะนำไปวันนี้ได้นะคะ ขอ tie-in มันดีมากจริงๆนะคะ เอาเป็นว่ายังไงก็ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็ สองแสน subscribe ที่ผ่านมานะคะ เราจะมีกิจกรรมมาแจกกันแน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย